เราก็ยังอยู่ในการยิง ad นะครับผมเนาะยิง ad แบบ basic เลยข้อความนะครับผมเนาะทุกท่านยิงแบบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปแล้วนะหนึ่งแคมเปญหนึ่งอ่า interest แล้วก็หนึ่งข้อความนะครับอาร์ตก็พาทุกท่านนะครับผมทำหลายๆ interest แล้วเนาะแข่งกันว่า interest ไหนความสนใจไหนมันจะสร้างเงินนะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะทุกท่านนะหนึ่งความสนใจเหมือนกันนะครับผมเนาะแต่เราจะ test ad ครับว่าโฆษณาตัวที่หนึ่งหรือว่าตัวที่สองเนี่ยมันจะนะผมเนาะได้ผลดีกว่ากันนะผมง่ายมากทุกท่านนะครับก็ยังเข้ามาที่หน้าเดิมนะทุกท่านเนาะหน้าเดิมอันเราของเรานะครับผมที่เอ่อเราทำไว้นะครับคลิกตรงนะผมโฆษณาตัวขายนะเราทำโฆษณาตัวขายใช่ไหมทุกท่านเนาะตัวนี้ครับแล้วเราคลิกตรงนี้ครับทุกท่านสร้างซ้ำด่วนนะครับผมเนาะสร้างซ้ำด่วนแล้วก็ เป็นนะครับสร้างซ้ำโดยใช้คำแนะนำนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับผมเนาะเรานะมีโจทย์อยู่ในใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยโพสต์ขายตัวที่หนึ่งกับโพสต์ขายตัวที่สองเนี่ยอะไรมันจะ work กว่ากันอ่ะอาร์ตก็จะเปลี่ยนเป็นโพสต์ขายตัวที่สองนะครับผมเนาะอาร์ตก็มาเปลี่ยนโพสต์เท่านั้นเองเลือกแค่เปลี่ยนโพสต์เท่านั้นเองครับทุกท่านไม่ได้มีอะไรที่มันเอ่อ แตกต่างกันเนาะนะครับผมแต่ว่าเราแค่มาเลือกอีกโพสต์หนึ่งอ่ะอีกโพสต์หนึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะตัวเดียวกันแต่อาร์ตเปลี่ยนเปลี่ยนพาดหัวเท่านั้นเองนะครับเมื่อเลือกมาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมเนาะทุกท่านก็เปลี่ยนชื่อนิดนึงว่าตัวขายสองนะฮะ ตัวขายสองแล้วทุกท่านก็กดเผยแพร่ได้เลยครับ เท่านี้นะครับทุกท่านก็นะครับผมเนาะ ยิงข้อความนะแบบหลายโฆษณาได้แล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าไอ้โพสต์ขายหนึ่งกับโพสต์ขายสองเนี่ยนะคนทักข้อความไหนมาเยอะกว่ากันนะคนทักมาโฆษณาไหนเยอะกว่ากันไม่ใช่ข้อความคนทักโฆษณาไหนมาเยอะกว่ากัน ตัวนั้นอาจจะเป็น winning ad ก็ได้นะหรือเป็น ad นางฟ้าที่เราจะใช้ในอนาคตก็ได้นะครับผมนะเมื่อเราเผยแพร่เสร็จแล้วเนี่ยครับทุกท่านเราก็เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับผมเนาะอยากจะไปเพิ่มเอ่ออันบนเหมือนกันเนาะไปคลิกตรงให้มันคุมเป็นสีฟ้าแล้วก็คลิกสร้างซ้ำเนาะสร้างซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะสร้างซ้ำ นะฮะ ปุ๊บนะครับใช้ตามคำแนะนำแล้วก็นะครับผมมาเปลี่ยนโฆษณานะครับผมมาเปลี่ยนโฆษณานะโฆษณาที่เราเป็นตัวขายสองอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวขายสองของแอดนะครับผมเนาะเปลี่ยน ต่างกันที่พาดหัวโพสต์ขายหนึ่งกับโพสต์ขายสองต่างกันตรงไหนครับต่างกันที่พาดหัวนะครับผมเนาะลองพาดหัวว่าประกันคนมีห่วงดูสินะครับผมเนาะมันจะเป็นยังไงเนี่ยอันก็กดเผยแพร่เลยครับทุกท่านนะหลังจากนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเนาะเราก็มาดูนะครับว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้เป็นโพสต์ที่อาร์ตตั้งเวลาไว้เนาะอ่าทุกท่านเนาะเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับกระบวนการแล้วก็ปิดตรงนี้ครับ X ออกไปแล้วก็นะครับมาติ๊กไอ้ตรงฟ้าๆนี้ออกนะครับแล้วก็มาดูที่แคมเปญครับนะอันนี้ตั้งเวลาไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีสี่เดี๋ยวมันก็รันรันเสร็จปุ๊บนะครับผมเนาะตื่นมาสักสิบโมงเช้ามาดูครับทุกท่านมาดูว่าตรงนี้นะครับผมเนาะเงินนะจำนวนเงินที่ใช้ไปเนี่ยใช้ไปกี่บาทแล้วนะครับผมเนาะถ้าใช้ไปหนึ่งร้อยบาทไม่ได้ข้อความนะทุกท่านกดตรงนี้ครับสีฟ้าๆตรงนี้กดปิดไปเลยนะครับผมแล้วก็มาทำโฆษณาใหม่ทุกท่านมาทำโฆษณาใหม่พอเผลอๆว่านะครับผมเนาะ Interest สาม อันนี้มันอาจจะยังไม่โดนอ่า interest นี้ยังไม่โดน หรือนะครับผมนะถ้าเรา test ไป interest ไปเยอะๆแล้ว ยังไงก็ขายไม่ได้นะทุกท่านนะยังไงก็ขายไม่ได้ ต้องมาเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วล่ะ จริง ๆ แล้วนะทุกท่านนะคอนเทนต์เนี่ยสำคัญที่สุด แต่จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปเนาะเดี๋ยวอาจจะต้องสอนย้อนกลับไปอีกก็คือ ทุกท่านต้องเตรียมเพจให้แข็งแรงก่อน เพจแข็งแรงเพจน่าซื้อไหมเพจมืออาชีพไหมถ้าเพจยังไม่มืออาชีพยิง ad ไปเนี่ยมันก็จะยากหน่อยทุกท่านเนาะแต่อันเนี้ยอาร์ตขอเจาะลึกไปในส่วนของการยิง ad เนาะเดี๋ยวอาร์ตจะขอย้อนไปเรื่องของเอ่อคอนเทนต์อีกทีหนึ่งเนาะในคลิปถัดไปนะครับผมนะตอนนี้ทุกท่านยิง ad หนึ่งเอ่อ interest กับสองโฆษณาได้แล้วนะครับทุกท่านอยากสามโฆษณาทำไงครับ กดสร้างซ้ำอยากได้สี่ล่ะก็สร้างซ้ำด่วนเป็นสี่อันแล้วก็เปลี่ยนโพสต์ครับทุกท่านเนาะง่ายๆไม่ยากนะครับผมเนี่ยเริ่มเก่งกันแล้วนะครับผมแต่ยังไงแล้วเดี๋ยวมีคลิปถัดๆไปด้วยนะครับเรื่องของการยิง ad ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม